ตอนนี้ผมอยู่กันที่บึงสีไฟนะครับบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับมีจักรยานน้ำให้ปั่นด้วยนะครับตรงนี้ จักรยานน้ำให้ปั่นด้วยนะครับถ้ามาสองคนสามารถมาปั่นได้นะครับนี่ แล้วก็มีฝั่งนู้นก็กำลังก่อสร้างนะครับซึ่งรอบๆบึงสีไฟ นะครับก็จะมีถนนนะครับถนนโดยรอบเลยนะครับบึงสีไฟตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับร้านค้าร้านขายแล้วก็มี ที่ออกกำลังกายต่างๆนะครับตรงนี้ พาไปชม แล้วก็มีอาหารปลาให้เราซื้อนะครับมาให้ปลาได้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ นะครับมีน้ำดื่มมีอาหารมีของขายอยู่ นะครับตรงนี้ นี่ครับคือที่ตรงนี้คือร่มรื่นมากเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับคือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ บึงสีไฟ จังหวัดพิจิตรนะครับ